ฟรีนสโรชาแถลงยอมรับภาพและคลิปของจริงเอาผิดคนทำถึงที่สุด สืบเนื่องจากประเด็นก่อนหน้านี้ที่บริษัทไอดอลแฟคทอรี่ต้นสังกัดของไอดอลนักแสดงสาว ฟรีนสโรชา ร่อนแถลงการระบุว่าฟรีนถูกคุกคามรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว โดยทางต้นสังกัดได้ออกมาโพสต์หนังสือเตือน พร้อมระบุว่า บริษัทไอดอลแฟคทอรี่จำกัดขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่ามีผู้ไม่หวังดีละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของ ศิลปินนักแสดงในสังกัด ฟรีนสโรชาจันกิมฮะ โดยได้ทำการเฝ้าดูรอบบริเวณคอนโดมิเนียม และได้ทำการแอบถ่ายภาพและวิดีโอกิจวัตรประจำวันของศิลปินในพื้นที่ภายในห้องพัก และนำภาพและวิดีโอดังกล่าวไปเสนอขายแก่แฟนคลับทำให้ศิลปินถูกคุกคามพื้นที่ความเป็นส่วนตัว และรู้สึกไม่ปลอดภัยในการที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ซึ่งกรณีนี้มิใช่การติดตามชื่นชมผลงานของศิลปินตามปกติ ทางบริษัทขอประกาศแจ้งให้ท่านหยุดการกระทำดังกล่าว โดยทางบริษัทและศิลปินได้มอบหมายให้ทนายความ ดำเนินการทางกฎหมายเพื่อดำเนินคดีที่กระทำละเมิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอความร่วมมือทุกท่านให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวของศิลปิน ไม่สนับสนุนการกระทำที่เป็นภัยคุกคามศิลปินดังกล่าว หากทราบว่ามีการสนับสนุนโดยการเผยแพร่ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด อาทิการแชร์ภาพหรือวิดีโอ บริษัทจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างถึงที่สุด ล่าสุดฟรีนพร้อมทนายความและตัวแทนค่ายต้นสังกัด ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงเรื่องนี้อีกครั้ง โดยฟรีนยอมรับว่าภาพและคลิปที่แชร์ว่อนโซเชียลเป็นของจริง และทุกอย่างเป็นเรื่องจริง แต่เธอถูกคุกคามลุกล้ำความเป็นส่วนตัวและความเป็นมนุษย์ ไม่ควรมีใครที่โดนกระทำในลักษณะนี้ ซึ่งหลังจากทราบเรื่องก็ไม่ได้นิ่งเฉยและได้ปรึกษาทางต้นสังกัดและตั้งทนายความดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดก่อนขอโทษทุกฝ่ายที่ทำให้ได้รับผลกระทบกับเรื่องที่เกิดขึ้นและขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง